สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็จะมาตามต่อนะคะ สูตรคำนวณของอาจารย์กบินนะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวจับคู่หลุดนะคะ แต่ว่าเลขเด่นบนล่างนะคะ ไม่เคยพลาดนะคะ เข้าทุกงวดนะคะสำหรับเลขเด่นนะคะ ก็ถือว่าเดินดีนะคะ เลขเด่นนะคะ แต่ว่าตัวจับคู่ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างไม่ว่ากันนะคะ งวดนี้ก็ยังคงตามต่อเหมือนเดิมนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างเนาะอาจารย์โชคดีบ้างไหมคะงวดที่ผ่านมาค่ะ
ตัวหวยได้เพียงเลขสาม
อ๋อ เข้าแต่
ใช้สี่บนใช้สี่บนใช้สี่บนเอาห้าไปขึ้นบน
อ๋อ ค่ะ
นี่กำลังวันหกสามห้าเอาห้าไปขึ้นบนแต่ลืมเอาสี่ลงมาข้างล่าง
อืม ค่ะ
ก็ก็จับคู่ถูกนะข้างล่างอ่ะผมพูดถูกอยู่แต่ว่าเหลืออยู่ห้าคู่เนี่ยผมตัดสินใจไม่ถูก
อ๋อ
ก็เลยก็เลยไม่ได้เอาลงสี่สามเนี่ย
ค่ะค่ะ ตัดทิ้งบ่อาจารย์
ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเอ่อไม่ได้เป็นตัวดับของผมด้วยแต่ผมไม่ได้เอาลง
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยก็ไม่ได้เอาลงก็ไม่ได้ซื้อด้วยอะไรไปซื้อลอตเตอรี่เอ่อสามแปดสี่ก็เสียดายพลาดไป
อืม ค่ะ
ก็ได้เพียงเอ่อเลขวิ่ง
อ๋อ
งวดที่แล้วเลขเส้นเดินบนล่างเนี่ยมันก็ไม่หลุดนะมันเป็นงวดห้าหกเจ็ดงวดแล้วล่ะเจ็ดงวดแล้วอืมเลขวิ่งเนี่ยกันเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ งวดนี้ตามต่อเหมือนเดิมค่ะอาจารย์
อ่าอ่าได้ครับได้
ค่ะ แอดพร้อมแล้วค่ะ
อ่าวิ่งบนนะครับ
วิ่งบนเนาะ วิ่ง
วิ่งบนผมมั่นใจวันนี้มั่นใจมากๆด้วย
ค่ะ วิ่งบนค่ะอาจารย์
หก
วิ่งบนหก
แปด
แปด หกกับแปดนะคะ
ชอบสองตัวนะครับ
ค่ะ
หกกับแปดชอบสองตัวนะครับ
อ๋อชอบทั้งคู่เนาะอาจารย์นะ
เออชอบทั้งคู่ชอบมากๆด้วยนะครับและเลขของเหมือนที่บอกไปและเลขของวันศุกร์เนี่ยมันคำนวณไม่ยากหรอก
อืม อ๋อค่ะอาจารย์
เลขวันศุกร์เออ จับคู่อ่ะจับคู่เลยครับ
ค่ะค่ะจับคู่ค่ะ
หกแปด
หกแปดโอ้แอดแอดก็ตามมาสองงวดแล้วหกแปดค่ะอาจารย์ยังไม่ออก
วันนี้มีโอกาส
<laughs> ค่ะ
มีโอกาสแล้วก็ไปตรงกับหลายสำนักด้วยมีโอกาสอั้นด้วยคู่นี้
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ห้าแปด
ห้าแปด อ๋อค่ะ
ห้าหก
ห้าหกโอ้ก็จะตรงกับหลายๆที่เนาะอาจารย์
ผมใช้เลขกำลังวันทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่ามันไปชนกับเลขสูตร
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์
เลขกำลังวันของวันศุกร์ เหมือนกับที่เคยบอกไปมันจะมีหกมีห้ามีสาม
ค่ะ
แล้วไปชนเลขสูตร
อืม
นะครับ
ค่ะ
เน้นๆไปที่หกแปด
หกแปดเนาะ
แล้วก็ห้าแปด
เน้นสองคู่นะคะหกแปดกับห้าแปด
เอ่อสองคู่
โอ้ย งวดงวดก่อนสองคู่นี้ก็ซื้อค่ะหกแปดห้าแปดลอตเตอรี่ก็ซื้อ
ลองดูอีกสักงวดหนึ่งลอง
<laughs> ค่ะอาจารย์
ลองดูอีกสักงวดหนึ่ง
อืมค่ะ
ผมชอบมากๆเลยนะ
ค่ะเดี๋ยวจะตามอีกงวดหนึ่งก็ได้เนาะ
เออ เออก็ได้ซื้อติดไว้มั่งสิบยี่สิบสามสิบบาท
อืม ค่ะอาจารย์
ก็ไม่เห็นจะไอ้นั่น เท่าไหร่ นะครับ
ค่ะ
เออสามสามตัว
สามตัวค่ะ
ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
คู่หกแปดนี้ใช้สามหกแปดศูนย์หกแปดสี่หกแปดได้ก็
อ๋อ
ก็ได้แต่ว่าผมเน้นๆไปห้าหกแปดก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะเน้นห้าหกแปดเนาะ
เออแล้วก็สามห้าแปด
สามห้าแปด
คู่นี้โค้งสุดท้ายถ้ามีบางทีผมจะเน้นให้ศูนย์ห้าแปดสี่ห้าแปดประมาณนั้นเดี๋ยวผม รอตัดสินใจอีกรอบหนึ่ง
อ๋อค่ะอาจารย์
เออผมชอบวันนี้ผมชอบมากๆเลยข้างบนเนี่ยถ้าไม่มีอะไร เอ่อพลิกล็อกผมคิดว่าน่าจะใช่น่าจะเข้าเลยผมวันนี้ข้างบนนะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ สามตัวสองคู่นะคะห้าหกแปดกับสามห้าแปดนะคะ
อ่าใช่ครับใช่ใช่
ค่ะค่ะวิ่งล่างค่ะ
ล่างหก
วิ่งล่างหกเนาะ
ผมชอบหกชอบทั้งข้างบนข้างล่างวันนี้ตัวเดียวกัน
หกบนล่างเลยนะอาจารย์
นะครับ อืม หกเนี่ยผมเน้นบนเน้นล่างเลยแล้วก็ห้านะครับ
ค่ะ หกกับห้านะคะ
อืมเหมือนที่บอกนั่นแหละเลขของวันศุกร์นะครับ
เน้นหกนะ
ซึ่งวันที่แล้วผมวางตำแหน่งในเป๊ะเลยนะครับหกกับสามแล้วก็ดึงห้าขึ้นบน
ค่ะ
แต่ผมลืมดึง ดึงสี่ลงล่าง
ค่ะอาจารย์
แต่ก็เข้ามาที่สามนะครับ
อืม
วันนี้เน้นๆหกเลยข้างล่างรูดหกเลย
ค่ะ ล่างรูดหกเลยเนาะอาจารย์เนาะสายรูดเนาะ
เออ
ค่ะ
สายรูดรูดหกรูดหกแล้วก็ แล้วก็หาตัวตัดดับเอาเองนะครับ
ค่ะ อืม
จับคู่
ค่ะ
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ผมวางตัวเดิมนะครับหกสอง
หกสอง
อืมแล้วก็หกแปด
หกแปด
นะครับก็ งวดที่แล้วก็วางหกหนึ่งหกสองหกสามเหมือนกันนะครับงวดนี้ผมเอาสามออกนะครับสามดึงขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็เอาแปดบนลงมาล่างสลับกันในลักษณะนั้น
อ๋อ ค่ะอาจารย์
เอ่อเน้นๆไปที่หกหนึ่ง
เน้นหกหนึ่งนะคะโอ้ยหกหนึ่งก็ซื้องวดที่ผ่านมา
เออ ซื้อไหม
งวดที่ผ่านมาซื้อค่ะอาจารย์หกหนึ่ง
อ๋อเหรอครับ
<laughs> ไม่ออก
ไม่ออกเนาะ
ค่ะ
ไม่ออก อ่าแล้วก็หกแปด
หกแปด
เอ่อพี่น้อง เอฟ ซี ผมเน้นบนหกแปดเน้นล่างหกแปดนะครับ
ค่ะ
เอ่อ มีตัวกลับด้วยนะครับ
หก
ทั้งหมดมีตัวกลับทั้งบนทั้งล่างนะครับ
อ๋อหกแปดแปดหกเนาะห้าแปดแปดห้าเนาะ
อืมแปดหก
ค่ะ
เออ ก็ ซื้อบนกันล่างซื้อล่างกันบนเอานะครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ผมจะหาซื้อลอตเตอรี่นะครับหกแปดเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีมีโอกาสมีโอกาสอั้นนะครับหกแปดห้าแปด
อืม ค่ะอาจารย์
อืม แล้วก็ เลขเด่นบนล่างนะครับ
ค่ะ เลขเด่นบนล่างค่ะ
เอ่อ เลขเด่นบนล่างเหมือนกับที่เคยบอกกับพี่น้องนะครับกับ เอฟ ซี ว่า อืมเข้ามาแล้ว เจ็ดงวดหกงวดเจ็ดงวดแล้วงวดนี้งวดที่แปดไม่รวมกับงวดเอ่อเอ่อในปีหกหกนะครับซึ่งก็หลุดไม่กี่งวดนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็เข้ามาตลอดวันนี้มั่นใจเหมือนเดิมนะครับมั่นใจมากๆด้วยนะครับว่าติดหนึ่งตัวนะครับแน่นอนนะครับ
ค่ะ
หกครับ
หกค่ะ
แปด
แปด
แล้วก็ห้า
ห้า
ฝากเป็นพิเศษให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับถ้าพี่น้องมีเลขดีๆนะครับมีเลขในใจนะครับก็เอามาประกอบคู่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
หก แปดแล้วก็ห้านะครับ ลองพิจารณากันนะครับ
ค่ะอาจารย์
ก็ แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้จับตานะครับหรือว่า จับตาดูเลขเอ่อเด่นบนล่างสามตัวนี้นะครับ ถึงจะไม่ซื้อหรือว่า เอ่อไม่ชอบก็จับตาดูไปเรื่อยๆนะครับว่า จะเป็นแบบไหนลักษณะอย่างไรในงวดต่อไปนะครับฝากเป็นพิเศษด้วยนะครับ
ค่ะอาจารย์
เอ่อ ผมมั่นใจว่าใช่นะครับมีแน่ๆนะครับถ้าไม่มีอะไรเอ่อพลิกล็อกนะครับ หวยวันนี้ก็ เป็นหวยสัญจร เนาะ
อืม ค่ะ
อืมออกที่ สงขลานะครับก็
อ๋อ
ก็วันๆอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็สูตรคือสูตรมั่นใจในสูตรเชื่อมั่นในสูตร
ค่ะอาจารย์
ก็ ก็มีแนวทางเอ่อมาฝากกับพวกเรา เอ่อเช่นนี้นะครับก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณากันนะครับ
ค่ะอาจารย์ ให้อาจารย์อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
เช่นเดิมนะครับก็ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบใจนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่เข้ามาชมในช่องละออง นะครับ
ค่ะ
ติดตามแนวทางของผมในช่องละอองด้วยดีเสมอมานะครับ ก็อวยพรให้กับพี่น้องทุกคนนะครับ จงโชคดีนะครับ เฮงๆปังๆกันนะครับในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับโชคดีนะครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆนะคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เออละอองเดี๋ยวผมคุยนอกรอบนิด